ค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับปุยที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้วเช่นเคยวันนี้ปุยก็จะมีตัวรถกระบะ ISUZU D-MAX Cab HI-LANDER X Season ตัวนี้นะคะ เครื่องจะอยู่ที่ 2.5 ค่ะ แล้วเป็นสีดำด้วยนะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะ ปุยจะพาไปรีวิวและบอกรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนค่ะไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้ายังขาวใสอยู่เลยค่ะ ไม่เหลืองเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เห็นไหมคะ ดูแค่นี้แล้วยังสวยคือแบบดีมากเลยค่ะโห ซื้อมือสองเหมือนได้ป้ายแดงเลยค่ะ คันนี้นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ หรือจะรับเงินเดือนเป็นเงินสดก็สามารถออกได้นะคะ ที่เป็นชาวไร่ชาวสวนก็ออกได้ค่ะ ขอแค่พวกพี่นะคะกล้าเข้ามาทักมาถาม หรือว่าจะเป็นคันอื่นก็ได้เลยนะคะ อีกมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้ปุยจะมารีวิวตัวนี้ค่ะ ดูนะคะ มาพร้อมกับยางแล้วก็แม็กค่ะ โอ้โห คือว่าเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ดูค่ะ มาจากโรงงานเลยค่ะแม็กค่ะ นี่นะคะโลโก้ Highlander ก็ยังอยู่สวยครบเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงกระจกข้างค่ะ แล้วรถคันนี้เป็นตัวสูงนะคะ ก็จะมีบันไดนะคะสำหรับขึ้นลงขึ้นลงสะดวกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนมือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ ขนาดฝาน้ำมันยังเป็นโครเมียมเลยค่ะ คือแบบ โอ้สวยจริงๆค่ะ คุ้มมากบอกเลยคันนี้ เจ้าของดูแลดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะคือด้านหลังนะคะ ด้านหลังไฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังกล้องมองหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กันสำหรับเราชนอะไรอย่างเงี้ย เราถอยเองอะไรเองไม่มีใครดูเนี่ยเหมาะมากเลยค่ะ จะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุการถอยหลังเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็น 2.5 DDI ค่ะ work มากเลยนะคะ ค่ะ เราไปดูด้านในดีกว่า สำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ถูกใจนักชอบเครื่องเสียงมากเลยค่ะ คือเปิดไปแล้วก็จะเจอเครื่องเสียงแล้วนะคะโห ดูนะคะ มาพร้อมนี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ส่วน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ เป็นสีดำตัดแดงนะคะ สวยมาก คือคันนี้เขาจะเน้นโทนดำและแดง คือเป็นอะไรที่ตัดกันมาก นอกรถเป็นสีดำ ข้างในเป็นดำแดง ถือว่า work มากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือสภาพภายในรถนะคะ สวยมาก เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยค่ะ สภาพ 99% เลยค่ะ อยากได้ตัวนี้นะคะ ฟรีค่าโอน ค่าภาษี ค่าพรบค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสภาพด้านในนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นเดิมๆทุกอย่างเลยค่ะ คือสภาพนางฟ้าเลยค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ มาพร้อมกับเกค่ะ เป็นไมค์นะคะ ไมค์อนาล็อกนะคะ นี่นะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ฟังเพลงได้โห งานนี้ก็หึมทั้งคันเลยค่ะ เอาใจ พี่ๆที่ชอบเสียงดนตรีในชีวิตมากเลยนะคะ คือฟังไปขับรถไปฟังไปถือว่าเกิดอารมณ์สุนทรีมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นช่องกลางมือ นี่สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ แล้วอีกช่องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ข้างหลังตีตู้มาเลยค่ะ เป็นตู้เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะคะ โอ้โห ไม่ดังให้รู้ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โห ค่ะ ไป เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะรู้จังเลยว่า ISUZU คันนี้จะอยู่ราคาที่เท่าไหร่นะคะ ไปเราไปพูดคุยราคาข้างนอกกันเลยดีกว่าค่ะ กระบะ ISUZU คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 380,000 เองค่ะโห อย่างนี้ต้องมารีบจับจองนะคะ ทุกคนสามารถออกได้เลยค่ะ แค่คนทักเข้ามาหรือถามหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ ปุยก็จะตอบให้หมดนะคะ ว่าอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง รายละเอียดยังไง ปุยบอกให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็วันนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ปุยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ